เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและ PC อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรามากันในเซิร์ฟเวอร์ Baby Roleplay นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันนั่นเองนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟแนว Roleplay 5M นะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Baby Roleplay นะครับอย่างแรกเลยนะครับทุกคนก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยยังไงฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับสำหรับภายในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยท่านผู้ชมสมัครเข้ามาในเกมนะครับก็คือเข้าได้ฟรีเลยนะครับแต่ท่านผู้ชมต้องมาสอบก่อนวิธีการสอบก็คือมาสอบผ่านในเกมเลยนะครับก็เมื่อเรากรอกรหัสหรือว่ากรอกทุกอย่างภายในเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะพาท่านผู้ชมมาที่จุดนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเราต้องเดินไปที่จุดสีแดงนะครับเพื่อทำการทำแบบทดสอบนั่นเองนะครับถ้าหากว่าใครทำแบบทดสอบผิดก็จะเข้าเซิร์ฟไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าแบบทดสอบมันไม่ได้ยากนะครับทุกคนถ้าใครที่พอรู้กฎหรือว่าแนะนำให้ไปอ่านกฎก่อนนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับมันก็เป็นกฎ basic นะครับผมกฎ roleplay basic basic เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักประมาณ 3-4 ข้อแล้วกันนะครับที่เหลือท่านผู้ชมก็ลองไปทำกันเองดูเนาะเดินเข้าไปปึ๊บนี่นะครับคำว่า roleplay หมายถึงอะไรก็แน่นอนนะครับผมอ่านข้อแรกก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นการจำลองบทบาทนะครับผมก็กดไปข้อนี้นะครับผม Deathmatch นะครับผมก็คือ DM นะครับก็คืออะไร DM ก็แบบเป็นพวก Messenger อะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ละก็คือการขับรถจงใจทำให้ damage ผู้อื่นนะครับซึ่งมันวงเล็บบอกว่าไม่ควรทำนะครับต้องดูวงเล็บด้านหลังด้วยนะบางทีมันจะมีหลอกมานะต่อมาข้อ3นะครับ Power Gaming PG นะครับผม PG คืออะไร PG ก็คือนี่นะครับการกระทำเกินความเป็นจริงนะครับผมก็คือเราต้องไม่ควรทำนะกดไปนะครับdriver by นะครับหรือว่า DB นะครับ DP ก็การแบบขับรถชนอะไรอย่างนี้นะซึ่งคำตอบที่ถูกต้องก็คืออันนี้นั่นเองนะครับผมคือการขับรถจงใจทำ damage กับผู้อื่นนะก็ไม่ควรทำเช่นเคยนะครับดูวงเล็บด้านหลังด้วยโอเคผมจะทำให้ดูสัก 3-4 ข้อแล้วกันนะ4ข้อละข้อสอบมันจะมีทั้งหมด10ข้อนะครับผมทำให้ดูแค่นี้ก่อนละกันที่เหลือท่านผู้ชมก็ลองไปทำกันดูนะครับตอนนี้ผมมาถึงคำถามที่5แล้วเดี๋ยวขออนุญาตทำแป๊บ
A few moments later.
โอเคมาถึงข้อสุดท้ายละตอบอีกสักข้อแล้วกันนะครับผม <laughs> ถือว่าใจดีนะบอกอีกสักข้อนะครับข้อนี้เขาบอกว่าเป็นการลักพาตัวประชาชนนะครับเรียกค่าไถ่ได้สูงสุดเท่าไหร่ก็ในกฎนะครับที่ผมได้ไปอ่านมันก็คือ 10,000 บาทนะข้อ1นี่แหละนี่ครับมันก็ขึ้นบอกว่าเราทำแบบทดสอบที่1ผ่านแล้วแล้วก็กดต่อไปเลยต่อไปแล้วก็มาที่2นะครับแล้วก็เดินมานะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด5ข้อนะครับเป็นแบบข้อแรกเซิร์ฟเวอร์ของเราขับเลนใดก็คือเลนขวานะครับทุกคนโอเคผมจะทำให้ดูข้อ1กับข้อสุดท้ายแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4เนี่ยผมจะขออนุญาตตัดออกไปแล้วกันเนาะมาครับคำถามสุดท้ายนะครับไม่ด่าบุปการีภายในเซิร์ฟเวอร์เราก็ต้องยอมรับนะครับผมปึ๊บ กดถัดไปมันก็บอกว่าผ่านการทดสอบเรียบร้อยกดต่อไปนะครับผมเรียบร้อยครับ เราก็มาที่จุดเกิดนะจะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมก็สอบไม่ยากเลยนะครับอย่างที่บอกนะโอเค แล้วก็ตอนนี้นะครับเมื่อเรามาในเซิร์ฟเวอร์นะท่านผู้ชมจะเห็นไข่ไหมครับ ไข่ด้านหน้านะครับผมมันจะเป็นของขวัญนะแบบของขวัญเด็กใหม่อะไรอย่างนี้แล้วก็มากดปุ่ม N ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยด้านซ้ายบนมันก็บอกว่าคุณได้รับเงินในธนาคาร 2,000 บาทนะครับแล้วก็ได้รับโทรศัพท์มือถือแล้วก็รถดีป๊อป1คันแบบถาวรเลยเดี๋ยวสำรวจจุดเกิดก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคตรงนี้คืออะไรตรงนี้จะเป็นการซื้อสินค้ามันน่าจะเป็นร้านค้านะครับทุกคน แล้วก็ slash buy มันจะมีของขายก็เป็นประมาณนี้เนาะตรงนี้คือหมวกกันน็อกมีหมวกกันน็อกขายด้วย slash buy นะครับนี่มันจะมีสีให้เราเลือกนะ สมมติผมอยากได้แบบสีแดงนะครับผมแล้วก็ซื้อมาเลยนี่เสียไปเลย 1,500 บาทนะครับผมไหนลองใส่ดูกดปุ่ม Y นะสำหรับการเปิดเมนูช่วยเหลือนะครับแบบใครอยากจะเปิดกระเป๋าหรือว่าเนี่ยดูสถานะตัวละครของ donate ต่างๆนะครับเอ้ยมันมีระบบ auto farm ด้วยนี่ใช่ปะอ๋อคือผมยังไม่ได้ซื้อใช่ไหมน่าจะต้องซื้อนะครับแบบบัตร auto farm เนาะโอ้น่าสนใจมากครับทุกคนโอเคมาดูกระเป๋าของเราก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอลองใส่หมวกกันน็อกดูหน่อย อ่ะใช้นี่เป็นไง หมวกก็แดง <laughs> เดี๋ยวขับรถต้องแรงแหละ <laughs> ใส่หมวกแดงรถจะไม่แรงได้ไงใช่ป่ะโอเคก็สำหรับจุดเกิดนะครับยังมีเป็นจุดกาลาดนะก็คือเนี่ยสามารถเก็บรถได้สามารถเรียกรถได้นะเรียกรถก็กดปุ่ม Y เลยนี่รถของเราเห็นไหมครับ กดมาเลยนี่กดปุ่ม N แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับมีสตาร์ทเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์อะไรต่างๆนี่ท่านผู้ชมก็มาดูได้นะเอาเป็นสตาร์ทเครื่องยนต์ไปก่อนเลยนี่ควันขโมงเลยเป็นไงเราก็ตัดมาที่ระบบต่อไปกันเลยนะครับทุกคน <laughs> ท่านผู้ชมดูท่าผมดิจอดรถยังไงให้ท่าสวยขนาดนี้วะเนี่ยโอเคครับเราก็มาที่จุดตรงนี้นะครับผมที่เราจะมารีวิวกันนะจุดนี้เนี่ยไม่มี GPS แต่เราสามารถนะครับ กด GPS มาที่โรงพยาบาลก็ได้นะครับมันจะอยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลนะครับตรงนี้ก็สำคัญมากนะครับมันก็คือเป็นจุดเนี่ยอัพช่องกระเป๋านะครับคือท่านผู้ชมจะสังเกตว่ากดปุ่ม Y นะดูกระเป๋าของเรานะครับตอนนี้เนี่ยความจุเนี่ย 4/8 นะบอกเลยว่า8ช่องนี่ค่อนข้างน้อยนะพอเราไปทำงานมาได้ของมาเยอะๆเนี่ยมันก็เต็มแล้วครับเราก็ต้องสะสมเงินนะเก็บเงินเอาไว้นะเก็บหอมรอมริบแล้วเราก็มาอัปเกรดช่องกระเป๋า ก็คือเนี่ยกดปุ่ม N นะครับเห็นไหมคือมันสามารถนะซื้อด้วยเงินในเกมได้เลยก็คือเงินเขียวนะครับเนี่ยอย่างเช่นอัพไป3ช่องก็ 30,000 อะไรประมาณนี้อันนี้ท่านผู้ชมก็ลองมาดูเอาละกันนะครับสำหรับจุดนี้เนาะใครอยากจะอัพกระเป๋านะครับแนะนำเลยนะต้องอัพนะครับ <laughs> ไม่งั้นกระเป๋าเต็มไวเนาะส่วนตรงนี้จะเป็นจุดซ่อมอาวุธนะเขาบอกว่าคุณต้องมีอาวุธก่อนโอเค <laughs> ผมยังไม่มีอาวุธนะครับแต่ใครจะมาซ่อมอาวุธก็มาซ่อมได้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นจุดน้ำพุเนี่ยก็คือจุดแลกบัตรออนไลน์นะครับคือเราต้องออนไลน์ให้ครบ150ชั่วโมงก่อนครับอันนี้คือเงื่อนไขนะเราออนไลน์ในเกมให้ครบ150ชั่วโมงครับแล้วเรามาตรงนี้เลยครับจุดตรงนี้แหละแล้วไปกดปุ่ม N เพื่อแลกบัตรออนไลน์นะพอเราได้บัตรออนไลน์มานะครับทุกคนเราก็สามารถนำไปแลกเป็นกาชาสุ่มรถนะครับก็น่าจะเป็นกาชาที่แบบการันตีเลยว่าสุ่มปุ๊บก็จะได้รถ1คันแน่นอนมาครับผมตอนนี้เรามาถึงสถานที่ขายรถนะครับผมตรงนี้จะเป็นจุดขายรถส่วนตัวนะครับเราสามารถดูได้ใน GPS อีกเช่นเคยนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีตู้ ATM อยู่นะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะเจอตู้ ATM ที่ไหนมันจะมีระบบแบบเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะ /ATM นะครับ ปึ๊บดูนี่มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเลยนะ อันนี้เราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นจะ withdraw ก็คือเป็นการเบิกสมมติผมจะเบิกนะ เบิกสักประมาณเท่าไหร่ดี 1,000เบิกมาสัก 1,000 นะครับ ตอนนี้ธนาคารเรามันมีอยู่ 2,000 นะกด confirm มาปึ๊บ ตกลงเรียบร้อยเห็นไหมครับ เป็นการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นการฝากเงินนะครับ ทุกคน สมมติผมจะใส่เป็นสัก 500ใส่ไปแล้วก็กด confirm นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่อง โชว์รูมรถกันเลยดีกว่า เดินเข้าไปนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรถโชว์อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็มีด้วยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่ารถสวยงามมากนะ ผมลง mod มาโคตรแจ่ม โอเค แล้วก็มาที่จุดนี้นะครับ กดปุ่ม N นะท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามีรถให้เราเลือกซื้อเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์ รถยนต์ รถสปอร์ตนะครับ ท่านผู้ชมก็เลือกดูได้เลยนะครับ ในเรื่องของราคามันก็บอกอยู่ด้านบนนะครับผม ใครที่อยากได้คันไหนก็มาดูไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปสะสมตังเอาไปฟาร์มเอานะครับ ก็ในส่วนโชว์รูมรถก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนครับก็เรามาถึงสถานที่ต่อไปนั่นก็คือสถานที่อาบน้ำและจุดนอนนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีใน GPS นะครับ ดูได้ที่สถานที่ต่างๆนะทุกคน โอเค เราก็เดินเข้าไปเลยนะครับ ทางขวาก่อนแล้วกันนะ ทางขวาจะเป็นจุดนอนนะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม N เพื่อนอนได้เลยนะ นี่เห็นไหม นี่แบบไม่นอนบนเตียงด้วย <laughs> ไปนอนบนพื้นซะงั้น ตรงนี้เราก็รอหลอดมันเต็มนะครับ พอหลอดเต็มปุ๊บนี่เราก็จะ หายง่วงแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ห้องต่อไปตรงนี้ก็เป็นห้องนอนเหมือนกันนะครับ มี2ห้องเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นจุดอาบน้ำนั่นเอง เราก็เดินเข้าไปกดปุ่ม N ได้เลย นี่เป็นไงครับ ตัวละครของเราก็จะมีแอนิเมชันแบบเต้นด้วยนะ <laughs> เต้นตอนอาบน้ำนะครับ แล้วก็รอหลอดน้ำมันเต็มเหมือนเดิมนะครับปึ๊บ เต็มเรียบร้อยนะครับ ตัวเราก็สะอาดเรียบร้อยละ โอเค อีกห้องนึงก็น่าจะเป็นใช่จริงด้วยนะครับ จะเป็นอาบน้ำอีก2ห้องนะครับ ก็อย่างละ2ห้องนะครับ แล้วก็เดินออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีตู้ ATM นะครับ ผมก็ได้รีวิวไปแล้วเนาะ ตรงนี้จะมีจุดร้านค้านะครับ เราก็สามารถมาซื้อของได้ ส่วนด้านในนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดซื้อหมวกกันน็อกนั่นเองนะครับ โอเค มันมีที่จุดเกิดนะ <laughs> พอดีผมซื้อมาละ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับจุดอาบน้ำนอนนะครับ มาครับ ตอนนี้เราก็มาที่สถานที่คาสิโนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบ คาสิโนกันนั่นเองนะ อย่างแรกเลยเราก็จอดรถให้มันเป็นระเบียบก่อน โคตร roleplay เลย Fzx Gamer โอเคครับ เราก็เดินไปเลยนะครับ จุดนี้ก็จะมีใน GPS นะครับผมก็จะเป็นจุดคาสิโนนั่นเอง เราเดินมาเลย นี่สถานที่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับระบบที่ผมจะมารีวิวท่านผู้ชมนะครับ ก็คือระบบแทงสนุกนะ โอเค ซึ่งผมก็บอกไว้ก่อนผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นสนุกเนี่ย กดไลค์ก่อน กดไลค์ยังแง่แหละท่านผู้ชมไม่กด แต่ <laughs> ผมก็ต้องเล่นอยู่ดี โอเค ก็อย่างแรกเลยนะครับ มันก็มีบอกนะครับว่าให้เราเนี่ยพิมพ์ /pool นะครับ pool นะครับ แล้วก็กดไปได้เลยนะครับ กดไปปุ๊บนะครับมันก็เนี่ยแอดมินบอกว่าให้เรากดปุ่ม N นะนี่พอกดปุ๊บนะครับมันจะเป็นมุมมองบุคคลที่1เลยนะแบบเหมือนก้มลงมาแบบ จะแทงสนุกแล้วนะด้านบนมันมีบอกว่าให้เรากดปุ่มอะไรนะกด Y กับกด F กด Y จะเป็นการเลี้ยวไปทางซ้ายเหรอหันมุมมองไปทางซ้ายอ่ะแล้วก็กด F จะหันไปทางขวานะครับอันนี้มันน่าจะให้เราเล็งนะเนี่ยเราก็เล็งให้ตรงใช่ปะปุ่ม H คือการยิงนะครับซึ่งถ้าหากว่ากดค้างเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงนะเดี๋ยวผมลองกดดูนะครับแบบ กลางๆแล้วกันเนาะ โอเคนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นปะ มันโคตรสมจริงเลยนะทุกคนแบบมันติดอยู่ที่ผมเล่นไม่เป็นด้วยแหละนะฮะถ้าใครที่แบบเล่นเป็นแล้วอินกับเกมนี่แม่งแบบผมว่าเป็นระบบที่สนุกมากนะและผมบอกเลยว่าระบบนี้เนี่ยผมเพิ่งเห็นเซิร์ฟเวอร์นี้เซิร์ฟเวอร์แรกเหมือนกันนะครับที่แบบการแทงสนุกเนี่ยหรือว่ามีเซิร์ฟเวอร์อื่นทำไปแล้วซึ่งผมไม่ได้รีวิวอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟแรกนะครับดูก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าลงหลุมมันจะขึ้นมาเป็นบวก1บวกอะไรด้วยนะโอเคนะทุกคนผมขอเล่นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นจริงสำหรับใครที่เล่นเป็นก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผมบอกได้เลยว่าระบบนี้โคตรมันโอเคทุกคนซึ่งตอนนี้เรากำลังไปที่ตลาดเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือแอดมินบอกว่ามีระบบไฟเลี้ยวด้วยนะก็ลองกดปุ่ม N ดูแล้วก็เนี่ยมันจะมีไฟเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวานะสมมติผมอยากจะเลี้ยวซ้ายนะกดดูนี่ยัดแค่โคตรเจ๋งนะไอ้ผมก็เพิ่งเห็นเซิร์ฟเวอร์แรกอีกแล้ว <laughs> นะครับสำหรับไฟเลี้ยวเนี่ยดูมีแบบไฟเลี้ยวหน้ากับไฟเลี้ยวหลังนะถึงมันอาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่แต่ก็มันมีอ่ะมันโคตรเจ๋งอ่ะ <laughs> มาเปิดขวาบ้างน่าเป็นไง ก็ <laughs> เจ๋งดีนะครับทุกคนโอเคเรามาถึงตลาดกลางกันแล้วนะครับตรงนี้ก็มี GPS นะครับคือให้เราเลือกเป็นตลาดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองโอเคกดปุ่ม N นะครับผมนี่เราสามารถดูราคาตลาดกลางได้นะครับใครอยากจะทำงานก็มาดูเนาะว่างานไหนตอนนี้แบบราคากำลังดีอะไรเงี้ยมันจะมีพวกขายของนะใครไปทำงานมาก็เนี่ยมาขายของได้ที่นี่นะครับสุดท้ายนี้นะครับแอดมินได้ฝากมานะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มา3คนนะครับก็ฟรีแก๊งเลยนะครับสามารถสร้างแก๊งได้ฟรีนะครับทุกคนอุ้ยอยู่ๆก็ฝนตก อ๋อ <laughs> ฝนตกหนักมากนะครับนี่จะไล่ผมเล่นแล้วเนี่ย <laughs> แย่แล้วทุกคนพูดยังไม่ทันจบฝนตกไล่ละโอเคก็อีกอย่างหนึ่งนะก็จะเปิดรับหน่วยงานด้วยสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นตำรวจหมอช่างอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับรายละเอียดผมทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อแอดมินนะใครมีปัญหาอะไรหรืออยากจะเป็นหน่วยงานต่างๆก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับก็ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับผมคงต้องไปก่อนละนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Baby Roleplay กันเยอะๆนะครับ